สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนุ่นนะคะ นุ่นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ วันนี้นุ่นมานำเสนอรถคันนี้เลยเป็น Honda Jazz จี เค คันนี้นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบห้า นะคะสำหรับราคาขายนะคะ เพชรยนต์ของเราขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้า นุ่นบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เอาใจสายแจ๊สมากๆเลยค่ะ ใครชอบนะคะ นุ่นบอกเลยต้องติดตามชมรีวิว มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ เป็นเส้นเล็กๆ บางๆ ด้านหน้าให้ดูทันสมัยนะคะ มากยิ่งขึ้น และตรงกลางก็จะมีโลโก้ของแบรนด์ Honda นะคะ เป็นแบรนด์หลักอยู่ตรงกลางเลยค่ะ เป็นสัญลักษณ์เด่นๆนะคะสำหรับชุดโคมไฟนะคะ จะเป็นโคมไฟแบบ multi reflector นะคะในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ยังไม่ได้เสริมไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามาให้นะคะสำหรับล้อของรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ และยางนะคะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นเลย บอกเลยว่ายางดอกยางยังลึกสภาพการใช้งานน้อยมากๆเลยสำหรับรถคันนี้ มาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ได้มีการติดไฟเลี้ยวมาที่ด้านข้างตัวรถให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ กระจกนะคะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ซึ่งฝาครอบกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีทูโทนด้วย มีตัดกับสีดำนะคะ ด้วยฐานด้านล่างในส่วนของมือจับประตูด้านนอกนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ทั้งสี่บานเลย บอกเลยว่าแข็งแรงและทนทานมากๆด้วยกับ Honda นะคะ เป็นแบรนด์หลักนะคะ เป็นแบรนด์แข็งเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขามากๆเลย มาในส่วนของด้านท้ายนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ได้มีการติดไฟเบรกดวงที่สามมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ รับรองน้ำมันสูงสุดที่ อี แปดสิบห้า นะคะ มีการติดตัวไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคิ้วฝากระโปรงท้ายนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะเรียวยาวมากๆเลย สำหรับไฟท้ายนะคะ นี่รุ่น จี เค เปลี่ยนโฉมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายนี่โอ้โหตกแต่งได้เรียวยาวแต่ด้านบนนะคะ จะลด จนถึงด้านล่างเลย เดี๋ยวเราจะดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ Honda Jazz นี่เป็นรถห้าประตูนะคะ ที่ห้องเก็บสัมภาระนี่กว้างมากๆนะคะ คุณลูกค้านี่เก็บของได้เยอะพอสมควรนะคะ เบาะแถวที่สองนะคะ สามารถพับขึ้นไปได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะคะ ขยายห้องเก็บสัมภาระนะคะสำหรับด้านล่างนะคะ เราก็จะมี แม่แรงนะคะ เครื่องมือไว้ให้คุณลูกค้าใช้ในยามกรณีฉุกเฉินนะคะ แล้วก็มีล้ออะไหล่สำรองไว้ให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเตรียมพร้อมมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าค่ะ เราไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ สำหรับด้านในตัวรถคันนี้นะคะ มาเริ่มกันที่แผงประตูด้านในนะคะ จะเป็นแผงสีดำล้วนนะคะ ตัดด้วยเมทัลลิกสีเทานะคะ ให้ดู ให้ดูทันสมัยนะคะ น่ารักน่ารักไปเลย เมื่อเปิดประตูด้านในนะคะ เป็นพลาสติกสีเทานะคะ แข็งแรงทนทานมากๆเลย คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ ในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ ซึ่งเบาะนี่บอกเลยว่าได้มีการออกแบบนะคะ ปรับให้เข้ากับสรีระนะคะ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมากๆเลย นั่งได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะคะ มีระบบความปลอดภัยเป็นถุงลมนิรภัยนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ได้มีการติดตั้งเครื่องเสียง ซี ดี นะคะ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ แอร์เป็นแบบระบบอนาล็อกนะคะ ปรับด้วยมือนะคะ เกียร์เป็นแบบออโต้นะคะ ขับง่ายขับสะดวกนะคะ ในยามรถติดนะคะ นุ่นบอกเลยว่าไม่เมื่อยเลยนะคะ มาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ภายในนี่นุ่นบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ นั่งได้แบบโอ้โหสะดวกสบายมากเลยเดินทางไกลๆนี่ไม่ต้องกลัวเมื่อยนะคะ มีพื้นที่เหนือศีรษะพื้นที่วางเท้านี่ค่อนข้างเยอะนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะคะ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เครื่องยนต์นี้แห้งสนิทนะคะ ไม่เคยผ่านการตัดต่อเครื่องยนต์มาก่อนนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มอ่าอันนี้ก็จะเป็นรอยแต้มสีต่างๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่นะคะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่ผ่านการขยับนะคะ เป็นน็อตสีเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ คานหน้าเป็นคานเดิมๆ คานตรงๆนะคะ ไม่เคยผ่านการชนหรือเปลี่ยนคานหน้ามาก่อนนะคะไม่มีพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาก่อนนะคะ นี่น็อตไม่เคยขยับแน่นอนนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมเช่นเดียวกัน เพราะว่าน็อตนะคะ ไม่เคยผ่านการขยับนะคะ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ต่างๆนะคะ มาจากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ต รอยมาร์กต่างๆ ยังอยู่ครบแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Honda Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ก่อนออกรถทุกคัน ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ